ใครอยากเรียนต่อสายอาชีพ แต่ยังกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย วันนี้เราจะมาพาทำความรู้จักกับหลักสูตร เอ็น เอ ค่ะ เอ็น เอ คือหลักสูตรทางสายอาชีพ และสามารถทำงานที่โรงพยาบาลได้โดยตรง หลักสูตร เอ็น เอ เป็นหลักสูตรระยะสั้นสามารถเรียนแล้ว มีงานทำ มีงานรองรับ สี่ ข้อดี สาม เงื่อนไขกับการเรียนหลักสูตร เอ็น เอ ข้อดีที่หนึ่ง สามารถทำเรื่องขอเข้ารับทุนเรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีที่สอง นักเรียนเรียนแล้วมีงานรองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีที่สาม นักเรียนสามารถเรียนควบคู่กับการเรียน สายอาชีพก็คือ ปวช หรือ ปวส ได้ และข้อดีที่สี่ นักเรียนสามารถทำเรื่องกู้กยศได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเงื่อนไขกับการต่อหลักสูตร เอ็น เอ หนึ่ง ผู้เรียนจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีถึง ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์ สอง ผู้เรียนจะต้องมีวุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้น มสาม มหก หรือ ปวช และ สาม ผู้เรียนจะต้องมีใจรักในสายอาชีพ และขอคนที่พร้อมอยากจะทำงานจริงๆ เห็นไหมล่ะคะ ข้อดีและเงื่อนไขในการเรียน เอ็น เอ ไม่ยากเลย ตอนนี้นะคะ โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาล ยังเปิดรับสมัครนักเรียนอยู่นะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และทุนฟรียังมีที่นั่งรอสำหรับเด็กๆทุกคน ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในลิงก์ด้านล่างและที่อยู่ด้านล่าง หรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ